วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ ความเครียดจากความร้อนพุ่งสูงขึ้นในยุโรปนะครับ ยุโรปกำลังเผชิญกับความร้อนอบอ้าวที่รุนแรงมากจนร่างกายมนุษย์ไม่สามารถรับมือได้ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศ ยังทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากรอยเตอร์ระบุว่าหน่วยงานติดตามสภาวะภูมิอากาศโคเปอร์นิคัสของสหภาพยุโรปและองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ได้กล่าวไว้ในเดือนเมษายนในรายงานเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศของยุโรปโคเปอร์นิคัสหรือ WMO ระบุถึงสภาวะสุดขั้วของปีที่แล้ว ซึ่งรวมถึงคลื่นความร้อนในเดือนกรกฎาคมซึ่งส่งผลให้ 41% ของยุโรปตอนใต้เผชิญกับความเครียดจากความร้อนนะครับที่รุนแรงรุนแรงมาก หรือรุนแรง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปภายใต้สภาวะดังกล่าวในแต่ละวันของวันที่บันทึก ซึ่งความร้อนจัดก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพโดยเฉพาะกับคนทำงานกลางแจ้งผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจเบาหวานอะไรพวกนี้ บางส่วนของอิตาลีบันทึกการเสียชีวิตมากกว่าปกติถึง 7% เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว โดยเหยื่อรวมทั้งชายวัย 44 ปีทาสีเครื่องหมายบนถนนในเมืองโลดีทางตอนเหนือที่ล้มลงและเสียชีวิต ความเครียดจากความร้อนเป็นการวัดผลกระทบที่สภาพแวดล้อมที่มีต่อร่างกายมนุษย์ โดยรวมปัจจัยต่างๆ เช่นอุณหภูมิความชื้นและการตอบสนองของร่างกาย เพื่อสร้างอุณหภูมิที่รู้สึกเหมือน ในพื้นที่บางส่วนของสเปนฝรั่งเศสอิตาลีและกรีซเผชิญกับความเครียดจากความร้อนจัดนานถึง 10 วันเลยในปี 2566 ซึ่งหมายถึงอุณหภูมิรู้สึกเหมือนมากกว่า 46 องศาเซลเซียส ซึ่งณจุดนี้จะต้องดำเนินการทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงลมแดดและอื่นๆเพื่อปัญหาสุขภาพ ตามรายงานระบุว่าการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับความร้อนเพิ่มขึ้นประมาณ 30% ในยุโรปในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา หน่วยงานสภาวะสิ่งแวดล้อมของสภาพยุโรปเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเตรียมระบบการดูแลสุขภาพสำหรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และเรียกร้องให้มีกฎของสหภาพยุโรปเพื่อปกป้องคนงานกลางแจ้งจากความร้อนจัด นอกจากนี้ในปีที่แล้วเป็นทวีปที่ร้อนแรงที่สุดในโลกนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกยุโรปเป็นทวีปที่ร้อนเร็วที่สุดในโลก รายงานระบุว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดของความร้อนที่โดดเด่นเป็นพิเศษในปีที่แล้ว ปัจจัยต่างๆรวมถึงรูปแบบสภาวะอากาศเอลนีโญก็มีบทบาทเช่นกันความร้อนทำให้เกิดสภาวะ อากาศสุดขั้วทำให้เกิดน้ำท่วม เนื่องจากบรรยากาศที่อบอุ่นสามารถกักเก็บความชื้นได้มากขึ้น และมีฝนตกหนักมากขึ้น ทำให้น้ำท่วมในสโลวาเนียเมื่อปีที่แล้วส่งผลกระทบต่อผู้คน 1.5 ล้านคน กรีซประสบกับเหตุการณ์ไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปกินพื้นที่ถึง 960 ตารางกิโลเมตรเลย ซึ่งใหญ่กว่ากรุงเอเธนถึง 2 เท่า เหตุการณ์บางอย่างในปี 2023 ทำให้ชุมชนวิทยาศาสตร์ประหลาดใจเนื่องจากความรุนแรงความรวดเร็วในการเกิดเหตุการณ์ขอบเขตและระยะเวลานะครับ เห็นหรือยังว่าความร้อนนี่เป็นเหตุให้เกิดความเครียดแล้วก็ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ โดยเฉพาะ heat stroke พวกนี้ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนในบ้านเราก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ เตรียมรับมือให้ดีๆ นับจากวันนี้นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ